สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเก็บถั่วค่ะ ดูน้องหอยก็ช่วยเก็บนะคะ นี่ค่ะ ไหนดูซิได้เท่าไหร่แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เก็บถั่วนะคะ หอยเยอะค่ะนี่ อยู่บนนี้ยังอุตส่าห์จะขึ้นมาอีกเนาะ อุ้ย นี่อะไรอ่ะ เอ้า นี่มันตัวแมลงนี่ เนี่ย ตัวแมลงแหละ โอ้ย น้องหอย เอาน้องหอยออกไปก่อน <laughs> มันจะกินถั่วแล้ว มาเอาน้องหอยออกก่อน
กินถั่ว
<laughs> โอ้ย กินถั่ว
เนี่ย
เอาเข้าป่าไป
มันแงะเนี่ย ดูดิ
โอ้
เห็นไหม
นี่นี่
มันแงะ
เอายื่นขึ้นมาให้ดูหน่อย นี่คือหอยเหรอ
หอยกิน
นี่ค่ะเพื่อนๆ หอย <laughs> หอยแท้
หอยทาก
ก็ว่าตัวอะไรเนาะ ตั๊กแตนก็ไม่น่าจะกินขนาดนี้ หอยทากนะคะเพื่อนๆ เอาถือ เอาใส่กระป๋องไว้ก่อน ถือไม่ไหวค่ะ นี่ดูพวงนี้มีสี่ฝักเลย ข้างบนก็ยังพอมีค่ะเพื่อนๆ ยังออกดอกอยู่นะคะ ฝัก ยังพอมีฝักอยู่ อันนี้ก็มาเก็บนี่อีก พวงนี้เอา เก็บเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ กินไม่ทันนะคะ <laughs> นี่เก็บหลง เก็บมาทำไมใหญ่ <laughs> ปล่อยไปเลย นี่ค่ะ เอาไปตำนะคะเพื่อนๆ ปลูกกินเองค่ะเพื่อนๆ ปลอดสารพิษเนาะ นี่ก็เริ่มมีราสนิมมากินใบแล้ว เพราะเขาเริ่มใกล้จะโทรมแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีดอก มีฝักอยู่ค่ะ เนี่ย อ้าวหนอนก็มากินอีกแล้วหนอนแบบนี้คัน ปีนี้หนอนแบบนี้ระบาดนะคะเพื่อนๆเยอะมากๆเลยหนอนขนๆแบบนี้ค่ะ เก็บถั่วนะคะเพื่อนๆ
แบบนี้เหมือนแมงชัน
มีอันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ด้วยนะคะเพื่อนๆ เก็บเอาไว้ทำพันธุ์
ดูก็เอ๊ะผม
นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ต่ำๆแบบนี้หอยทากนี่
เนี่ย
นี่นี่นี่
ตัวเนี้ย
<laughs> จับโจร
กิน
กิน หอยทากมาแทะค่ะ เนี่ยน้องก็จะมาอยู่ตามโคน ถ้าฝักล่างๆก็น้องก็แทะค่ะ
น่าดูอันนี้ดิ เนี่ยกลุ่มเนี่ยเห็นไหมดอกเต็มเลยไหม
นี่นี่นี่ อยู่ข้างล่างแต่ก็แตก ช่อดอกออกมาเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ เขายังได้ฝนเนาะดู <laughs> ออกตรงโคนเหมือนถั่วพุ่มนะนี่ถั่วฝักยาวนะคะถั่วค้างนะ เดินมาผ่าน บวบหอมนะคะออกดอกสวยค่ะตอนเช้าๆ เหลืองอลามค่ะ แต่พันธุ์นี้ลูกไม่ค่อยยาวนะคะเพื่อนๆเนี่ยมีลูกทุกข้อเนี่ย ลูกสั้นๆ <laughs> ไม่ยาวอ่ะ โอ้ยมีตัวอะไรเนี่ยแมลงภู่นะคะเพื่อนๆน้องมาผสมพันธุ์ให้ <laughs> ดูกอดกลมเลย โอ้ แล้วก็มาถึงค้างถั่วฝั่งนี้อีกค่ะตรงนู้นหมดแล้ว นี่น้องหอยทากมีทุกที่ เนี่ยเพื่อนๆดู หอยทากมากินแหว่งขาดไปเลยค่ะ เนี่ยหอยทาก ร้ายจริงๆเนี่ยค่ะ แทะแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ฝักก็อยู่ต่ำๆก็แทงช่อดอกตรงโคนนะคะเพื่อนๆแล้ว ก็จะออกฝักกองกับพื้นอย่างนี้ เดี๋ยวหอยทากก็จะมากินค่ะ
อืม อืม
ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็มาเก็บถั่วนะคะไหนดูซิ ถั่วฝักยาวค่ะ กินไม่ทันนะคะเพื่อนๆ
มีหอยช่วยกิน
หอยทากก็เยอะ